คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างงมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ราศีที่มีโอกาสที่จะมีลาภลอย เงินทองอุดมสมบูรณ์ อันดับที่สามได้แก่ราศีพิจิก ซึ่งจะเป็นราศีที่ในช่วงเวลานี้นะครับ จะมีโชคลาภที่ดี จะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภ จะได้โชคได้ลาภ ได้พบเจอเส้นทาง ช่องทาง หรือโอกาสที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ จะได้พบเจอกับมิตรภาพที่ดี และจะได้รับเงินทองจากคนโดยรอบตัวรอบกาย จะส่งผลทำให้มีสถานะทางการเงินที่ดีเงินทองจะหมุนเวียนคล่องตัว ทำให้มีกินมีใช้ตามที่ตนปรารถนา และหากไม่มีเวรมีกรรมมาขัดขวางขวางกั้น กุศลกรรมสนับสนุนหนุนนำ ถึงเวลาถึงวาระที่พอเหมาะพอดี ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมีลาภลอย เงินทองอุดมสมบูรณ์ได้ ในส่วนของการเสี่ยงโชคนั้นนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภตามที่คาดหวังไว้ตามวาสนาที่ตนมีสำหรับในช่วงเวลานี้เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เป็นการเพิ่มโชคเพิ่มลาภแนะนำให้บริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาลสงฆ์เพื่อสร้างตึกอาคารสำนักงานใช้ในการดูแลพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธเจ็บป่วย หรือเพื่อใช้ในการซื้อเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องมือเครื่องใช้ สิ่งของต่างๆที่จำเป็นที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้ว นอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ ขออนุญาตแนะนำเคล็ดลับในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเพิ่มความเป็นมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตนเอง ดวงชะตาก็ดี โชคลาภก็ดี จริงๆแล้วก็เป็นเพียงโอกาส เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ยังมีสิ่งอื่นๆ ที่จะมีผลที่จะส่งผลต่อชีวิตของคนเราอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศล ผลบุญ เวรกรรม พฤติกรรม การกระทำ อุปนิสัย สันดานรวมไปถึงจังหวะโอกาส สถานการณ์ สภาพแวดล้อมต่างๆ ล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนเราไม่มากก็น้อยนะครับ ดังนั้นอย่าคาดหวังจริงจังในเรื่องของดวง ในเรื่องของโชคลาภมากจนเกินไปนะครับและถ้าหากใครมีความต้องการที่จะเพิ่มโอกาส เพิ่มโชค เพิ่มลาภให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น อยากมีโอกาสที่ดี อยากมีดวงที่ดี แนะนำนะครับว่าจะต้องหมั่นทำบุญทำทาน ตักบาตรถือศีล สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติสำหรับในการสวดมนต์นะครับ จะสวดบทไหนก็ได้ ขอให้สวดในบทที่ตนนั้นมีความศรัทธา มีความชื่นชอบ มีความถนัด ถูกใจโดนใจแต่จะขอให้เพิ่มการสวดมนต์ในบทสวดมนต์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเงินทอง เช่น พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือจะเป็นคาถามหาลาภที่ได้นำเสนอเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็ได้ สวดให้ครบเก้าจบเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าสามารถสวดให้ครบตามอายุ หรือสวดหนึ่งร้อยแปดจบได้ยิ่งดีหลังจากสวดมนต์จนครบก็ให้นั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติแล้วให้อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาโดย หนึ่ง อุทิศบุญกุศลแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวประจำตนเทพเทวดาที่เมตตาปกปักรักษาคุ้มครองตนและเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ตนเคารพนับถือเพื่อให้ท่านอำนวยพรประสิทธิ์ประสาทพรให้สิ่งที่คาดหวังให้สิ่งที่ต้องการประสบผลสำเร็จสมหวังสมปรารถนา สอง อุทิศบุญกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่มีเวรมีกรรมก่อเวรก่อกรรมสร้างเวรสร้างกรรมเคยมีเวรมีกรรมต่อกันมาเพื่อขออโหสิกรรมขออภัยโทษอภัยทานและขอให้ช่วยเปิดทางอย่าได้มาตัดรอนมาเป็นอุปสรรคขัดขวางขวางกั้นโชคลาภของตนซึ่งสำหรับบางคนนะครับการทำบุญการทำทานการตักบาตรถือศีลการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิการอุทิศบุญกุศลผลบุญการแผ่เมตตานั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ลำบากไม่ใช่แนวทางไม่ใช่อุปนิสัยไม่ใช่สันดานที่ตนมีแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับขอแค่มีความตั้งใจ มุ่งมั่นพยายามอย่างจริงจัง ย่อมทำได้อย่างแน่นอนที่สำคัญนะครับ ถ้าหากบุญกุศลไม่เคยทำ กุศลกรรมไม่เคยมี ความดีไม่เคยสะสม ทำบุญ ทำทาน ทำกุศล ทำความดีแค่สิบ แต่หวังร้อย หวังพัน หวังหมื่น หวังแสน หวังล้าน คาดหวังผลลัพธ์ที่ใหญ่โต หวังโชค หวังลาภ หวังเงินทองให้มีมากมาย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากที่จะให้สำเร็จสมหวังตามที่ต้องการถ้าอยากมีโชค มีลาภ อยากที่จะดวงดี หรือถ้าหากได้โชค ได้ลาภ สมหวังสมปรารถนาแล้ว อยากได้มากขึ้น เพิ่มขึ้น อยากได้อีก ก็ต้องหมั่นทำบุญ ทำทาน ทำความดีให้สม่ำเสมอ ต้องรู้จักการให้ รู้จักการแบ่งปัน ยิ่งให้มาก ก็ย่อมที่จะได้รับกลับมามาก ย่อมมีโอกาสมากขึ้น เพิ่มขึ้น ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แต่ถ้ายิ่งหวง ยิ่งงก ยิ่งโลภ ก็จะยิ่งอด การทำบุญทำกุศลก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ถ้าต้องการผลไม้ที่หอมหวานสุกงอม ก็จะต้องรีบทำ เริ่มต้นให้ไว ทำอย่างจริงจัง รดน้ำ ดูแล ใส่ปุ๋ยเป็นอย่างดี ทำอย่างสม่ำเสมอ ให้ต้นไม้เจริญเติบโต งอกเงย ออกดอกออกผลดังนั้นนะครับ จะต้องใช้เวลา ต้องรอคอยเวลา ไม่สามารถทำให้เกิดผล ทำให้มีผลขึ้นมาทันทีทันใด ตามที่ตนต้องการได้ขอให้ทำความดี ทำบุญ ทำกุศลให้มาก ทำโดยไม่ต้องหวังผล สะสมเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลา ถึงโอกาส ถึงวาระของมัน เทพเทวดาก็ไม่สามารถขัดขวางได้ ความดี สิ่งดี บุญกุศลที่มี คุณงามความดีที่ได้ทำเอาไว้ ก็ย่อมจะส่งผลให้ได้รับผลที่ดีอย่างแน่นอน